สวัสดีค่ะน้องนานาทำอะไรไปบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ เลาะหน้าผากแล้วก็ เลื่อนไรผม
ว้ายเลือดไหลผมขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้
อันนี้แค่กี่วันนะคะ
7 วัน
เฮ้ย7 วันแผลดีมากเป็นไงชอบไหมน้องนานา
ชอบชอบชอบมากเลย
ด้านข้างก็ลงด้วยใช่ไหม
ลงเยอะมาก
ได้เท่าไหร่ จากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ได้ 9 นิ้วครึ่งได้เหลือ6 นิ้วครึ่งได้3 นิ้ว
โอ้ยปังมากแล้วก็ทำอะไรไปด้วยนะแก้หน้าอกใช่ไหม
ใช่แก้หน้าอก
เป็นไงเล็กลงไหม
เล็กลงเล็กลงพอใจมาก
<laughs> จากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
จาก380เหลือ335
335นะคะ ชอบไหม happy ไหมแต่ต้องนวดดีๆเนาะเดี๋ยวคุณหมอจะสอนนวดนะคะวันนี้เจ็บไหมทำที่นี่
ชอบ happy ค่ะ หน้าอกไม่เจ็บเลย
นะฮะ
หน้าผากก็ไม่เจ็บ
เป็นไงคุณหมอน่ารักไหมคุณหมอกีชาติ
คุณหมอน่า คุณหมอน่ารักมากแล้วก็ พยาบาลอะไรน่ารักมากโดยเฉพาะพี่กี้น่ารักมากดูแลดีมาก
น่ารักไหม <laughs> หนูมาจากที่ไหนนะ
ดูแลดีมาก มาจากลาว
สปป.ลาวนะคะ
มาจากลาวค่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครที่แบบอยากทำก็แนะนำที่นี่เลยใช่ไหมดีไหม
ค่ะ ค่ะใครอยากทำติดแนะนำที่นี่เลยดีดูแลดีมากบริการดีทุกอย่าง
หนูนอนกี่คืน2 คืนปะ
2 คืนใช่ค่ะ
พยาบาลก็ดูแลอย่างดีเนาะ
ดูแลดีมากเลยทุกอย่าง
โอเคค่ะตัดสินใจถูกไหมที่มาทำที่นี่
ถูกค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป่ะ
นาน่าหรือนานา
นานา
นะ
นานาค่ะ
เริ่มมัน
เริ่มเลย
อ่า
สวัสดีค่ะน้องนานาจากสปป.ลาวนะคะวันนี้มาทำอะไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เลื่อนหน้าผากแล้วก็ เลาะสารเหลวแล้วก็ทำนมแก้นม
แก้มหน้าอกนะคะทำมาจากที่อื่น
แก้หน้าอก ใช่
หน้าผากขอกี่นิ้วนะคะ
ขอ5 นิ้วครึ่ง
5 นิ้วครึ่งทำไมถึงอยากมาทำกับคุณหมอกีชาติคะ
นะคะ เพราะว่าดูรีวิวก็โอเคนะคะหลายๆเคสก็สวยออกมาสวย
โอเค ได้สวยๆปังๆเดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
น้องนานาทำไปกี่วันแล้วนะคะตอนนี้
7 วันค่ะ
7 วันขอดูหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวโหอันนี้คือเลือดไหลผมนะคะแค่7 วัน มีทำอะไรบ้างนะน้องนานา
แล้วก็แก้หน้าอกแล้วก็เลาะสาร
หล่อหน้าผากนะคะเป็นไง happy ไหม
happy มาก
โอเคค่ะน้องน่ารักเกาหลีมากตอนนี้มีความสุขใช่ไหมเพราะว่า
มีความสุข
ผมมันเลื่อนลงมาเยอะใช่ไหมเพื่อนๆว่าไงบ้าง
พอใจมากเพื่อนๆทักว่าเปลี่ยน
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ